รายการค้าวันที่ 31 มกราคม บันทึกปรับปรุงรายการตอนสิ้นงวดและปิดบัญชี 6. ปิดบัญชีกำไรสุทธิเข้าบัญชีกำไรสะสมค่ะ เมื่อเข้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดเลือกที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ กดปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกลงรายวันทั่วไป สมุดรายวันทั่วไป GJ ค่ะ กดโอเคเลยค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีคือวันที่ 31/01 ปี 58 ค่ะ ช่อง Type เราจะใส่ C นะคะ ต้องการปิดบัญชีถึงเดือนก็คือเดือน 01 2558 ถูกแล้วกดโอเคเลยค่ะ จะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรให้บ้าง จากโจทย์บอกว่าให้เราปิดบัญชีกำไรสุทธิเข้าบัญชีกำไรสะสม ซึ่งจากตัวเลือกไม่มีนะคะ เราจะกดเลือกต้องการลงรายการเองค่ะ รายละเอียดปิดบัญชีกำไรสุทธิค่ะ เราจะลงบัญชีด้วยการเดบิตกำไรสะสมนะคะ ตรงรหัสบัญชีใส่จุด Enter เพื่อค้นหาเลยค่ะ เลือก 31003 กำไรสะสมค่ะ จำนวนเงินเราจะใช้ตัวเลขจากการปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือ 34,249.32 บาท สตางค์ค่ะ เครดิตเราจะเครดิตกำไรสุทธินะคะ รหัสบัญชีใส่จุด Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือก 31002 กำไรสุทธิประจำปีค่ะ จำนวนเงินเราจะกด F2 เพื่อให้บัญชีสมดุลกันนะคะ ก็คือ ยอดเงินรวม 34,249.32 บาท กด F10 บันทึกค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้กด Yes ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับรายการค้าวันที่ 31 มกราคมค่ะ